ไม่บังเอิญเลยค่ะที่คุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณจะมีโอกาสได้รับเงินชดเชยหรือเงินประกันไหม ลองถามองค์พ่อพิฆเนศดูนะคะ ท่านว่าอย่างไรบ้าง มา เบอร์ที่ ยี่สิบ ค่ะ ปางประทานทรัพย์และความรู้ โอ้โห ประทานทรัพย์มาเลยค่ะทุกคน อ่ะ ก็คือมีโอกาสนะคะที่จะได้รับเงินชดเชยค่ะ เป็นเพราะว่าการช่วยเหลือและการแบ่งปันให้กับผู้อื่นน่ะทำให้ทรัพย์สินเงินทองคุณหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดมือเลยค่ะ ยิ่งให้คุณยิ่งได้รับค่ะ ขอดูอีกใบค่ะ มา เบอร์เก้า ปางขจัดอุปสรรคและแก้ไขปัญหา อ่า ปัญหาที่คุณมีอยู่นะคะ จะได้รับการแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นค่ะ มา ขอดูอีกใบค่ะ เบอร์ยี่สิบเก้า ค่ะ เบอร์ ยี่สิบเก้า ปางประทับราชสีห์ เป็นเพราะการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้ที่ยากไร้อยู่เป็นประจำ ส่งผลให้คุณมีฐานะการเงินที่ดีขึ้นนะคะ โอ้โห พลังงานโดยรวมออกมาดีมากๆเลยนะ สรุปมีโอกาสที่จะได้รับคืนสูงมากๆ เพราะว่าคุณงามความดีที่คุณทำไว้ ส่งผลทันทีค่ะ อ่า น้อมรับคำทำนายนี้ ไลค์ เม้น แชร์ กดติดตามไว้ค่ะ นี่คือคำทำนายของคุณ